สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับ วันนี้เราจะมาแกงเผ็ดเห็ดถอบ หรือเห็ดเผาะใส่ยอดมะพร้าวนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาร์มด้วยนะครับ ไปดูวิธีการทำกันเลย
มาเริ่มตำเครื่องแกงกันเลยนะครับ ใส่พริกแห้งลงไป ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ใส่ผิวมะกรูดลงไปนะครับ ใส่กระเทียมลงไปนะครับ ใส่หอมแดงลงไป นี่นะครับ พอเริ่มละเอียดแล้วใส่กะปิลงไปนะครับ นำมาผสมกับพริกแกงเผ็ดตัวนี้นะครับ หนึ่งซอง พริกแกงทางภาคเหนือนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เครื่องแกงเผ็ดสำหรับแกงเห็ดถอบ ใส่หัวกะทิลงไป ใส่พริกแกงลงไปนะครับ ใส่ไก่ลงไปนะครับ ปรุงรสนะครับ น้ำปลานะครับ สองช้อน ผงปรุงรสนะครับ หนึ่งช้อน น้ำตาลปี๊บนะครับ ครึ่งช้อน ใส่ยอดมะพร้าวนะครับ ลงไป เกลือนะครับ ปลายช้อน พอมันเดือดนะครับ ใส่เห็ดถอบลงไป ใช้ไฟแรงนะครับ เคี่ยวสักพักหนึ่ง พอได้ที่แล้วนะครับ ใส่ชะอมลงไป เสร็จเรียบร้อยครับ แกงเผ็ดเห็ดถอบใส่ยอดมะพร้าว มีคำติชมยังไงนะครับ พูดคุยกันใต้คลิปนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า ขอตัวไปกินข้าวกันก่อนนะครับ